ไปบึงคันถ้ำนาคานะครับบึงกาฬครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับเพิ่นประทับใจหลายหลังจากที่มันมาเที่ยวถ้ำนาคา
เออ
แล้วก็บอกว่าแม่ค้าก็ขายของดี นักท่องเที่ยวก็มีความสุขเพิ่นว่าเด้
อืม ครับ
ไปบึงกันครับนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับลงพื้นที่
โอ้ถ้ำนาคา เออ
กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคในพื้นที่เขตตรวจราชการที่10โดยได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการท่องเที่ยวที่ถ้ำนาคาในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา
อืม
ฝั่งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ โดยนี่แหละครับมีนายสมหวังอาลีเอื้อหัวหน้าสำนักงานจังหวัดบึงกาฬและก็นายพันยศกีรติพงศักดาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับร่วมให้การต้อนรับและก็ให้ข้อมูลในสถานที่ท่องเที่ยวและก็ในเรื่องของการจัดการด้านการท่องเที่ยว ซึ่งหลังจากเดินทางขึ้นถึงถ้ำนาคาแล้วนายสุพัฒนพงศ์นะครับก็ได้ชื่นชมการบริหารจัดการการท่องเที่ยวของมองนี่แหละเพิ่นว่าพร้อมร่วมขอพรเบื้องหน้าพระพุทธรูปปางนาคปรกประจำถ้ำนาคา
ถ้ำนาคานี่ล่ะ อืม
แล้วก็ขอพรต่อพญานาคราช เนื้อพญานาคนะครับโดยได้ นำศีรษะนะครับเข้าไปที่บริเวณ เป็นสะดือของพญานาคเพิ่นว่าเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืมเด้หัวเข้าไปอืมๆๆ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่งของภายในถ้ำนาคาด้วย โดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้ให้สัมภาษณ์หลังจากเดินขึ้นถ้ำนาคาในเพิ่นว่าสิ่งแรกหลังจากที่ได้ขึ้นมาถ้ำนาคาเป็นที่เรียบร้อยนั้นก็คือ การหายเหนื่อยเพิ่นว่าหายไปติดปิดทิ้งเลยเนื่องจากประทับใจ เมื่อได้เห็นความงดงามของถ้ำนาคาซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ตนนั้นเชื่อว่าประชาชนไทยควรจะหาโอกาสมาเยี่ยมมาชมเด้อเพิ่นว่า
อืมมีแต่ผู้อยากมาตัวมาขอพรแหน่
ได้ สักครั้งก็ยังดีเพิ่นว่า
ครับ
ขณะที่ผู้ประกอบการที่จำหน่ายสินค้าบริเวณถ้ำนาคาก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
เว้าว่างใดครับ
หลังจากถ้ำนาคานี่เปิดเป็นที่รู้จักหลายขึ้น
อืม
ก็เฮ็ดให้สามารถขายของได้
แม่น
สินค้าต่างๆขายดีขึ้น
สินค้าขายได้อืม
เฮ็ดให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเก่า เช่นคุณระดาวันเหล่าทาแม่ค้าขายข้าวเหนียวไก่ทอดหมูทอดนี่แหละ
อา
มันบอกว่า
เพิ่นได้ขายเข้าไป
โอ้ช่วงนี้เห็น
อืมๆๆอา
รายได้เพิ่มขึ้นเด้ ขายดิบขายดีปานขายก้อนนี่แหละ
โอ้ <laughs> ปานขายก็ขายดิบเนาะ
รายได้เพิ่ม โดยมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามามากมาย จากปกติที่เริ่มทำหมูทอดนี่แค่ มื้อนึงนี่ 3-4 กิโล ต่อมื้อเด้ ปัจจุบันนี้12
อืม
โลขึ้นเพิ่นว่าการขายหมูทอดเพิ่นนี่
ต้องเพิ่มตัวเพราะ
แม่นเพิ่มปริมาณ
คนที่มาเที่ยวหลายอืม
กินง่ายนะครับเพราะว่าหมูทอดนี่เอาขึ้นไปกินเรื่องภูเขาเนาะ
แม่น ข้าวเหนียวหมูทอด
แม่นกินง่ายๆ
อืมง่ายๆ
บ่ได้พกพาหนักพร้อมนะ
อืม แม่น
แล้วก็ดูเหมือนต้องทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพร้อมเพิ่นว่าตอนนี้ส่วนนะ
ยำไปนำก็ได้เดะ
อู้กินเป็นนำทางเนาะมันผู้ใดมักย่างนี่
เออได้คือกัน อืม
ส่วนนักท่องเที่ยวก็ยังคงเดินทางมาเที่ยวถ้ำนาคาอย่างต่อเนื่องเต็มโควต้าได้มื้อนึง500คน
เพิ่นให้500เนาะ
แม่นครับเต็มโควต้าซุมื้อเลย
เต็มอืม
แล้วก็เดินทางมาจากทั่วประเทศทั้งใกล้และไกลเช่นคุณธนิกานะครับสุวรรณพงศ์เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีเพิ่นบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ ประทับใจหลายถ้ำนาคานี่เหมือนพญานาคมากเพิ่นว่า อยากให้ทุกคนได้มาเห็นขณะที่นางสาวสุภาพัฒน์ชูยิ่งสกุลทิพย์และก็นางสาวพระขมลจิราชัยสกุลนักท่องเที่ยวพุ่นนะชลบุรีพุ่นเด้
อืม
มาเที่ยว
โอ้เรามาจากไกลเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมอ่ะ
เพิ่นก็บอกว่าตอนเดินทางขึ้นมาก็รู้สึกสนุกดี ซึ่งตอนแรกก็เริ่มว่าสิเมื่อยแล้วล่ะเพิ่นว่า
อืม
พอได้ลองมาขึ้นจริงๆนี่ ก็บ่ได้เมื่อยเท่าใดดอกได้อยู่ไปได้มาได้อยู่เพิ่นว่า
เออมันก็เป็นความสนุกสนานเด้ได้ชมวิวไปพร้อม
แม่น ไม่เหนื่อยมากอย่างที่คิดเพิ่นว่า
อืมอืมอืม
แล้วก็นอกจากสวยแล้วอากาศก็ยังดีเด้
อืมอืม
จึงอยากให้ทุกคนนะครับมาลองสัมผัสดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขอให้มาปีนถ้ำนาคาเนี่ยเพิ่นว่า
อืม
สินค้าดีมีคุณภาพ น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียวสำหรับท่านที่รักสุขภาพ ดื่มทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดี มั่นใจได้กับน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียม กล่องสีเขียว